ออมจะไปซื้อของขวัญให้แฟนค่ะ มีคนตื่นเต้นไม่ไหวว่าจะได้นาฬิกาใหม่ สวยนะ อันนี้สวยเลยถ้าชอบอะไรมันก็ดีไปหมด จะได้ใส่เป็นคู่กันนี้ คนไหนคือโทมินจุน <laughs> รุ่นที่คุณโอ๊ตจะเลือกคือ ไม่รู้ว่าของเราจะได้เป็นราคาเท่าไหร่
ครับ
อีกแป๊บหนึ่งก็จะวันเกิดออม สวัสดีค่ะ ออม Always AOM นะคะ ช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ ก็ใกล้ทั้งเทศกาลคริสต์มาสเทศกาลปีใหม่นะคะ แน่นอนว่าหลายๆ คนเนี่ยคงจะมองหาของขวัญนะคะ ให้กับคนพิเศษของเราอยู่แน่เลยใช่ไหม ทั้งแบบของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้เพื่อนให้แฟน ให้พี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวนะคะ ซึ่งออมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะคะ จะบอกว่าปีนี้นี่คือออมเปย์สุดๆเลยนะ เพราะว่าออมจะไปซื้อของขวัญให้แฟนค่ะ เปิดตัวแฟนค่ะ <laughs> ก็คือเอาตรงๆว่าคู่เราเนี่ยไม่ค่อยได้ซื้อของขวัญให้กันเท่าไหร่ก็จะซื้อให้แบบวันเกิดหรือว่าวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปีนี้เนี่ยออมก็รู้สึกว่ามันเป็นปีที่พิเศษขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนปีที่แล้วอะที่เราลงรูปไปว่าเราจะแต่งงานกันวันนั้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมใช่ใช่
แล้วเหมือนปีนี้มันครบรอบ1ปีพอดีนะคะ ก็เลยเดี๋ยวซื้อของขวัญให้มันก็ได้รวบยอดเลยเนอะทั้งแบบครบรอบด้วยปีใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ของขวัญที่ออมตั้งใจจะซื้อให้นะคะ ก็คือปีนี้ออมดูนาฬิกาเอาไว้ เพราะว่าเห็นนางอะใส่อยู่แค่เรือนเดียวไหนโชว์หน่อยสิก็คือมันเป็นทรงแบบว่าเท่ๆลุยๆ เพราะว่าทำงานกองถ่ายใช่ไหม มันต้องแบบสมบุกสมบันนิดนึง แต่ว่าช่วงนี้ก็คือมีงานแบบที่ต้องประชุมก็คือการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปดูดีมากขึ้น ออมก็เลยอยากให้นางอะมีนาฬิกาอีกสักเรือนนึงที่แบบดูดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเข้าได้กับหลายลุคหลายชุดมากขึ้นนะคะ ก็ออมแอบเล็งไว้เป็นนาฬิกาของ MIDO นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ชื่อดังจากสวิส ซึ่งออมก็ได้เข้าไปดูที่หน้าเว็บเขาแล้วแหละ มีเล็งๆไว้หลายรุ่นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูที่ช็อปกันดีกว่า เพราะว่าตอนแรกตั้งใจจะเซอร์ไพรส์แต่ว่านาฬิกาเนาะ <laughs> มันก็แบบอยากให้ลองใส่อยากให้แบบได้ไปเลือกเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม
ก็โอเคก็ไปดูที่ช็อปก็ได้
โอเค ก็เดี๋ยวเผื่อจะได้แบบตัดสายตัดข้ออะไรอย่างเงี้ย จะได้ทำไปทีเดียวนะคะโอเค
อืม อืม
เดี๋ยวไปเจอกันที่ช็อปเลยค่ะ
เย่
เวอร์มาก นี่คลิปนี้คือหนูซื้อให้ แต่ว่าคลิปต่อไปคือโอซื้อให้หนูนะ
โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ
<laughs> ยังดิ
เอาเหรอ
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ออมก็อยู่ที่สยามพารากอนนะคะ ช็อปของแบรนด์นาฬิกา MIDO เนี่ยอยู่ที่ชั้น M นะคะ โซน Watch Gallery นะคะ ก็คือโซนที่เราคุ้นเคยกันว่าเป็น Beauty Hall ที่เดินมาจากฝั่งข้างหน้า แต่ว่าโซนนาฬิกาเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งข้างหลังนะคะ ฝั่ง North โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า มีคนตื่นเต้นไม่ไหวว่าจะได้นาฬิกาใหม่ นี่นะคะ
มิโดสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
นะ
พามาดูนาฬิกาผู้ชายค่ะก็คือที่เล็งไว้ออมจะดูเป็นรุ่น
ครับผมตอนนี้
นี้ เดี๋ยวขอดูหน่อย
ได้ครับ
อันนี้มันมี3สีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในส่วน Collection Ocean Star 200C นะครับตัวนี้จะเป็น Collection ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งมาพร้อมขอบตัวเรือน bezel ที่ให้มาเป็นวัสดุที่เป็นเนื้อเซรามิกในเรื่องของ detail หน้าปัดจะเพิ่มในเรื่องของลวดลายพิเศษเข้ามาเป็นลวดลายและลอกคลื่น ซึ่งสารเรืองแสงในส่วนตัวหลักชั่วโมง ยังเสริมตัว Super-MeLova โทนสีขาวมาพร้อมการป้องกันน้ำได้ถึง 200 เมตร เสริมมาในเรื่องของเม็ดมะยมที่เป็นแบบคันเกลียวช่วยในเรื่องของการป้องกันกระแทกได้ดีเลย กลไกด้านในให้ในเรื่องของตัว Caliber 80 สามารถสำรองพลังงานได้สูงสุดถึง 80 ชั่วโมง สายโลหะเป็นเนื้อสแตนเลส 316L เพิ่มในเรื่องของข้อต่อขยายพิเศษสำหรับชุดดำน้ำได้นะครับผมตัวนี้
เนี่ยที่ออมดูไว้ในเว็บอะออมเล็งรุ่นนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเห็นว่ามันมีสีเขียว เพราะนางอะชอบสีเขียว แต่ว่าพอมาดูของจริงแล้วว่าออมว่าสีน้ำเงินอะสวย <laughs> อ่ะลองใส่ดูสิ
นะครับ
เอา
สีไหนก่อนดีเอ่ย
อ่ะเขียวก่อนแล้วกันเขียว
ครับผม
เป็นไง
สวยนะ
ถูกใจไหมครับ <laughs>
สวยนะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นรุ่นที่ออมเล็งไว้นะคะ แต่เดี๋ยวให้เจ้าตัวเนี่ยเดินดูก่อนว่ามีรุ่นไหนที่แบบถูกใจมากกว่าหรือเปล่า
อืม
แล้วค่อยมาเลือกกันว่าฉันจะไม่บังคับถึงจะซื้อให้แต่ฉันก็ไม่บังคับเลือกที่ฉันชอบโอเคไหมเอ้ยอันนี้สวยว่ะ
อืม ได้ได้ อ่าแล้วก็เปลี่ยน
อันนี้เรียกว่าสแตนเลสหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ใช่จะเป็นคอลเลคชันรุ่น special เป็นรุ่น top สุดของตัวคอลเลคชัน Ocean Star ตอนนี้
อ๋อ
แล้วก็มีด้านนี้เป็น Commander Gradient หน้าปัดด้านในที่โชว์ให้เห็นในเรื่องของกลไก ซึ่งมาพร้อมในเรื่องของโทนสีแบบคอนบุรีแบบจางๆหน่อยในเรื่องของตัวเครื่อง Caliber 80 สำรองพลังงานได้สูงสุดถึง 80 ชั่วโมง ในเรื่องของตัวหลักชั่วโมงยังเสริมตัวสารเรืองแสงแบบพรายน้ำ Super-MeLova และในเรื่องของตัวสายที่มาเป็นแบบ stainless steel นะครับซึ่งจะมีมา 2 แบบนะครับในส่วนสายหนังก็จะมีสายหนังปั๊มลาย แล้วก็สายผ้านะครับผมตอนนี้ลองแบบดูได้นะครับ
ลองดีกว่าเพราะว่ารู้สึกชอบไอ้อันซ้ายเนี่ยที่เป็นสีดำดำชอบความแบบว่า
นะครับ
สวย
เห็นข้างในอ่ะ
ไม่พอมันเป็นสายสีดำอะหนูว่ามันก็เหมาะกับผู้ชายดีอะ
เออ
มันดูไม่เปลี่ยนลุคมากแต่ว่าดูดีกว่าเดิม
อืมต้องลองก่อน
เดี๋ยวด้านนี้
ได้
ลองอันนี้
โอเคครับขออนุญาตนะครับ
อ่า
เข้าเนาะคือเรื่องสีมันจะได้แบบคุมโทนหน่อยๆเอ๊ะ
ก็ชอบอะไรมันก็ดีไปหมดอะ
เนี่ยแล้วพอมันเป็นสีดำอ่ะเวลาเราใส่ออกกองมันก็ไม่แปลกไงสีมันไม่ฉูดฉาดอะไรเงี้ยเออ
แต่เดี๋ยวเล่าก่อนก็คือโอ๊ตอะทำผู้ช่วยผู้กำกับนะคะ ก็เลยแบบไปออกกองบ่อยเวลาถ่ายงานอะไรเงี้ยเวลาใส่อะไรที่มันแวววาวแว่นวิบวับอะไรเงี้ยมันก็จะมีผลต่อการถ่ายงานเนาะถ้าเกิดเลือกอะไรที่มันเป็นสีดำหรือว่าเป็นสีด้านไว้ก่อน
ใช่ สีโทนเข้มอ่า
สวยนะ
น่าสนใจ
อันเนี้ยรุ่นนี้ดีนะอย่างที่พี่เขาบอกคือเห็นเป็นกลไก
อันเนี้ย
การทำงานของนาฬิกาข้างในเลยดีไซน์ แล้วก็สีก็คือเข้ากับสีดำข้างนอกนะ ไม่ได้แบบว่าโดดเกินไป
ใช่ อืมเป็นไง
โอเค เข้ารอบอ่ะให้เข้ารอบ
เข้ารอบ
อันนี้ให้เข้ารอบ
เราดูต่ออีกหน่อยดีกว่า
ได้ อันนี้พี่มีรุ่นไหนแนะนำอีกไหมคะ
มีในใจ
ถ้ามาตอนนี้ก็มีตัว Multifort Patrimony Chronograph
อ่ะไปดู
นะครับอยู่ด้านนี้ครับ
ไปดูกันดีกว่า
อันนี้
ตัวด้านนี้เลยครับ เป็นในส่วนของตัว Multifort Patrimony Chronograph ซึ่งมาพร้อมกลไก Caliber 60 นะครับสำรองพลังงานได้ถึง 60 ชั่วโมง มาพร้อมในเรื่องของความโค้งกระจกที่เป็นแบบ sapphire dome แล้วก็ยังในเรื่องของสายหนังนะครับที่เป็นสายหนังปั๊มลายนะครับ ซึ่งทนทานใส่สบายแล้วก็สง่างามด้วยครับผม body pink gold เสริมในเรื่องของความหรูหราในขณะที่เราใช้งาน
ใช่ใช่รู้สึกว่าผู้ชายใส่ pink gold อ่ะมันดูละมุนกว่าการใส่ทองที่เป็นโกแบบเหลืองจ๋าๆ
อืม
ใช่ครับ
เลยอะสวยนะอันนี้สวยเลย
ความแบบ ไม่ดำจนเกินไปไป
ข้างในเป็นสีน้ำเงินกลมๆแต่ว่าสายเป็นสีน้ำตาลเข้มใช่ปะ
อืมใช่ใช่ใช่สายหนังด้วยอ๋อแต่ว่าสายหนังอะถ้าเป็นโอใส่อาจจะเป็นคนเหงื่อออกง่ายแต่รวมๆแล้วก็โอเคอะคือก็เป็นตัวเลือก
เออใช่ใช่ อ่ะถ้าพูดถึงความสวยอะสวยแต่ว่าด้านการใช้งานอาจจะเหมาะกับสายสแตนเลสมากกว่า
สวยใช่ใช่ เข้ารอบ
ตอนนี้มี3ตัวเลือกแล้วนะ
ตัวเลือกอีกสักหนึ่งแล้วกัน
อ่ะได้
แต่ให้พี่เขาแนะนำดีกว่า
อ่ะ
อ่า
นะ
มีเป็นรุ่นไหนอีกไหมคะ
ถ้าตอนนี้อีกหนึ่งคอลเลคชันเลยนะครับ อยากแนะนำเป็นBaroncelli นะครับ Signature ซึ่งตอนนี้มาเป็นเซ็ตคู่เลยนะครับใช
อ๋อเป็นเซ็ตคู่
่
อ๋อนะ
ครับ ลองชมแบบด้านนี้ได้ครับดูได้ครับผม
อ่ะขอดูค่ะขอดู จะได้ใส่เป็นคู่กันอย่างนี้
อันนี้จะเป็นในส่วนคอลเลคชันของผู้ชายนะครับผม
ดูดีมีสกุล
ครับผม
อันนี้จะเป็น lady นะครับในส่วนคอลเลคชัน Baroncelli Signature นะครับผมจะเป็นนาฬิกาเรือนคู่นะครับที่มาพร้อมหน้าปัดแบบทรงดูสง่างามในกาลเวลาเลย แล้วก็กลไก caliber 80 สำรองพลังงานได้สูงสุดถึง 80 ชั่วโมง นวัตกรรมใหม่ใส่ไปในส่วนของ Nivachron ที่ช่วยในเรื่องของคลื่นสนามแม่เหล็กตัวที่มีผลต่อความเที่ยงตรงดีทีเดียวคอลเลคชันผู้หญิงก็ยังเสริมตัวเพชรประดับอยู่บริเวณตัวหลักชั่วโมงนะครับ
เอาจริงๆอะเรื่องข้อมูลอะเราแทบไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่านาฬิกาเรือนหนึ่งมันใส่เทคโนโลยีอะไรไปบ้าง
ใช่ แล้วแบรนด์เนี้ยคือเขามีมายาวนานมากแล้วคือแบบมีประวัตินู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ความเข้าคู่ไหม
รวยนะ
นี่นาฬิกาก็คู่แต่งตัวก็โทนเดียวกัน
อ่า ดูสายดิก็คือยาวเกินข้อมือดิฉันมาก
ถ้าตัดไปครึ่งหนึ่งเขาจะลดให้ครึ่งหนึ่ง
อ่าวันนี้เอา topic ที่เราจะมาก่อนละกันก็ได้ยังไม่เอาของตัวเองก็ได้
อ่า โอเค นี่จะต้องตัดสินแล้วใช่ไหมจากที่เข้ารอบมาทั้งหมด
อ่ะได้เอามาเรียงกันไหมล่ะ4อัน
ได้ครับงั้นจะรบกวนนิดนึงนะ
ได้ครับเดี๋ยวนะครับเราสักครู่นะครับ
โอเค พักก่อน
อ่ะตอนนี้นะคะก็จากที่ดูมาเนี่ยก็คือที่ออมเล็งไว้1รุ่นมีที่โอ๊ตชอบที่สุด 1รุ่นแล้วก็มีพี่เขาแนะนำมาอีก2รุ่นนะคะเดี๋ยวจะมาเลือกกันว่า4รุ่นเนี้ยสรุปแล้วเอารุ่นไหนดี
หนึ่งรุ่น อืม
อันนี้ก็จะเป็น4รุ่นนะคะที่เข้ารอบมาว่าถูกใจ รุ่นที่คุณโอ๊ตจะเลือกคือ
ขอไว้บอร์ดก่อน
<laughs>
อ๋อไม่ต้องใช่ไหม จริงๆฟังก์ชันน่ะมันก็อาจจะมีแตกต่างนิดๆหน่อยๆเราซึ่งเราดูไม่ค่อยรู้หรอก โอเคถ้าดูจากไลฟ์สไตล์แล้วก็ชอบอันนี้
ฉันว่าแล้วสรุปว่าเลือกเป็นรุ่นสีดำ
โอ้ยเพิ่งเห็นว่าข้างหลังมันมีแบบ
อ๋อมันเป็นมองเห็นแหละ
มันเป็นมองเห็นการทำงานข้างหลังด้วย
เฮ้ยแปลกอยู่นะเห็นไหมปกติเขาจะเป็นปิดทึบเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเห็นโกโก้สวย
ใช่ใช่ อันเนี้ยน่าจะเหมาะที่สุดแล้วแหละ
ๆอันไหนลองใส่ให้ดูอีกทีสิ
ได้อย่างเงี้ย
ไหนลองยืนอุ้ย คนไหนคือโทมินจุน <laughs> แยกไม่ออกแล้ว
เว้ย
โทมินจุนชี
กิมจิโอโตเค
안녕하세요
อ๋อนี่ไง
เลือกเป็นอันนี้ก็ได้ค่ะโอ้เดี๋ยวถามโปรโมชั่นก่อน
อ่ะอีกรอบหนึ่งถ้าเป็นตัวนี้จะมีโปรอะไรบ้าง่
ใช
ตอนนี้ลด 15%
ลด 15%
ใช่ครับจะอยู่ที่ 32,470 ครับตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของการแบ่งจ่ายนะครับ 0% ได้6 เดือน
สำหรับคนที่สนใจจะซื้อนาฬิกาของแบรนด์ MIDO นะคะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นอยู่ถึงสิ้นปีนี้นะคะ ก็คือลด 15% นะคะ แล้วก็สามารถแบ่งชำระได้ด้วยถึง 6 เดือนนะคะ 0% ด้วย ก็คือลดด้วยแล้วก็ผ่อนได้ด้วยนะคะ ใครสนใจมาดูกันได้นะคะ แบรนด์นี้ออมว่าแบบโอเคมากเลยดีไซน์ก็สวย แล้วก็ราคานี่คือจับต้องได้ มันดูหรูหราแบบว่าราคาเหมือนว่าจะเป็นแสนนะแต่ว่าจริงๆแล้วคือย่อมเยากว่านั้นมากนะคะ
อืม อืม
แวะมาดูได้เลย อันนี้มีช็อปที่ไหนบ้างนะคะ
ตอนนี้ของเราก็จะมีในส่วนเดอะมอลล์นะครับเซ็นทรัลนะครับแล้วก็โรบินสันทุกสาขาครับผมเบื้องต้นเราสามารถเช็คกับเว็บไซต์ของ MIDO ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เช็คในเรื่องของข้อมูลนะครับว่าสาขานี้มีรุ่นที่คุณลูกค้าต้องการหรือเปล่า
โอเค งั้นเดี๋ยวรับเป็นอันนี้เลยก็ได้ค่ะ
ได้ครับผม
ไหนต้องขอบคุณยังไงไหนดูซิ <laughs>
ขอบคุณครับ
อันนี้ราคาเท่านี้ไม่รู้ว่าของเราจะได้เป็นราคาเท่าไหร่
ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
<laughs> ยัง
อ๋อ
โอเคค่ะเป็นอันนี้ค่ะ
ครับผมนะครับ
นี่ค่ะ
นะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
ชำระเงินเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็คือรอพี่เขาเตรียมของให้อยู่อ่ะถามอะไรซิว่ารู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่
รู้สึกชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้แล้วโอเค เสร็จแล้ว
โอเคครับเรียบร้อยครับผม
โอเค ช่วงเวลานี่แหละตื่นเต้นที่สุดแล้ว
ทำไมอ่ะ
รับของไง
<laughs>
ให้นางรับเองให้นางรับเอง
ขออนุญาตครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากนะค
เป็นเด็กดีนะคะ
ครับผม
รับ
<laughs> เวอร์มากแบบดีใจแล้วแบบจะทำตัวไม่ถูกไปค่ะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ <laughs> พอจะดูออกอยู่นะ
ชอบจังเลย ต่อไปจะทำคลิปเป็นอะไรนะไปซื้อแบรนด์เนม
ได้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 นะ
ไปซื้อรองเท้า
ได้นะได้นะหมายถึงแบบกระเป๋า
หมายถึงรองเท้าผู้ชายดิ
มันก็ต้องสลับกันบ้าง
ก็เดี๋ยวมันก็จะแล้วแต่ว่าเทศกาลไหนไงเออ
เพราะอันเนี้ยเป็นของขวัญปีใหม่ใช่ปะอีกแป๊บนึงก็จะวันเกิดออมอีกแป๊บนึงก็จะวันวาเลนไทน์เฮ้ยมันเหมือน
อ่ะพี่ครับเอาคืนไปเลยแล้วกัน
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนาฬิกาเนี่ยอย่างที่ออมบอกนะคะว่าทาง MIDO เนี่ยเขามีแบบดีไซน์หลากหลายนะ ทุกคนเข้ามาดูที่ช็อปกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปแล้ว ขอตัวไปเหินนาฬิกาใหม่ก่อนค่ะ บ๊ายบาย
สวยงาม
จริงๆข้อมือหนูก็โล่งๆเนอะจริงๆคอหนูก็โล่งๆเนอะจริงๆต่างหูหนูก็โล่งๆเนอะแบบว่า
ก็ปล่อยให้มันโล่งๆไปอย่างนั้นแหละ